โควิดวันนี้ ไทยพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ ราย เสียชีวิตอีก ห้าสิบหก ราย สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยวันนี้ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ ราย ผู้ป่วยสะสม สองล้านหนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ราย รวมยอดติดเชื้อสะสม สี่ล้านสามแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบแปด ราย เสียชีวิต ห้าสิบหก ราย เสียชีวิตสะสม สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ราย หายป่วยกลับบ้าน เก้าพันสามร้อยยี่สิบสอง ราย ผู้ป่วยกำลังรักษาตัว เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย